สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Feedkung อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft Mod Zombie ครับ ไปเริ่มกันเลย วันแรกเพื่อนผมก็ได้เจอบ้านหลังนึงนะครับ ผมก็ได้เดินตามเพื่อนไป เอาจริงๆวันที่ศูนย์เนี่ยก็ได้รีบเข้าบ้านไปนะครับ
ผมก็ได้รีบเข้าบ้านมานะครับ เพื่อที่จะ save เตียงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวโดนซอมบี้รุมนอกบ้านนะครับ แต่ผมเพิ่งมารู้ตัวว่าผม save เตียงไม่ได้เพราะว่า
ไม่ได้กดปุ่มที่มันอยู่บนจอด้านล่างที่เป็นรูปบวกนะครับ เพราะเป้าเล็งมันเล็กมากจนผมคิดว่าผมเล่นแบบใช้ปุ่มกดตีนะครับ นั่นแหละ ผมก็ได้เปิดกล่องอยู่นาน ผมก็เพิ่งมารู้ตัวว่ามันต้องกดปุ่มด้านล่างที่ผมกดเนี่ย เพราะเป้าเล็งมันอย่างเล็กไง เป็นแบบจุดเล็กๆ พวกคุณคงไม่เห็นกันเลย กว่าจะเปิดกล่องได้ก็ใช้เวลานานเลยนะครับ
ก็เอาจริงๆนะครับ ผมไม่ได้หายไปไหนนะครับ แต่มันมีคลิปสองคลิปที่โดนลบนะครับ เพราะปัญหาลิขสิทธิ์บวกกับผมคิดคอนเทนต์ไม่ออกแล้วก็มีการบ้านเยอะก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ
กลัวเพื่อนผมได้ทำการออกไปหาไม้นะครับ หรือเรียกง่ายๆว่าผมใช้เพื่อนเนี่ย ก็ได้ทำการเปิดประตูเพื่อไม่ให้ซอมบี้เข้าบ้านนะครับ แล้วผมก็ได้ทำการขุด
ทางลงเหมืองแนวดิ่งนะครับ
ขอตัดไปตอนที่เพื่อนผมมาเลยแล้วกันครับ
ผมได้รีบอุดประตูนะครับหลังจากเพื่อนมาเพราะคิดว่าซอมบี้ทุบประตูได้ แต่จริงๆมันทุบไม่ได้อะ ซอมบี้ในเกมมันทุบได้เฉยๆนะ สีเขียวอะตัวที่แบบไม่ได้ลง mod อะ หลังจากได้ไม้มานะครับ ผมก็ได้ทำการ craft เป็นไม้แปรรูปนะครับ ผมก็ได้แวะดูสูตร craft นิดนึงนะครับ นี่ดู เนี่ยมีปืนด้วย แต่ผมไม่รู้วิธี craft ปืนหนึ่งนะ เอาจริงๆอะ นี่มีสูตร craft หมดเลย ก็ตัดไปตอน craft เสร็จแล้วกัน โอเคครับ craft บันไดเสร็จแล้วนะครับ ผมก็ได้รีบทำการขุดทางดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ทำการวางบันได แต่ผมไม่สามารถวางบันไดต่อไปได้นะครับ เพราะว่าด้านล่างมี sandstone อยู่นะครับ ผมจึงจำเป็นต้อง craft pickaxe ไม้นะครับ เพื่อที่จะลงไปด้านล่างต่อนะครับ ผมก็ได้หยิบไม้เบสบอลในกล่องนะครับ เพื่อที่จะเอาไปตีเพื่อนให้ตาย เพราะว่าตอนนี้เพื่อนติดเชื้อนะครับ วันแรกเราก็ต้องรักษากันอย่างนี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่าเราไม่มียารักษาเชื้อซอมบี้นะครับ นี่ออกมาแบบนี้เลยครับ หลังจากรักษาเพื่อนเสร็จแล้วนะครับ ผมก็ได้เอาไม้เบสบอลเก็บใส่ในกล่องเหมือนเดิมนะครับ และผมก็ได้ทำการหยิบขนมปังออกมานะครับ ไป craft pickaxe กันเลยครับ คราวนี้ผมก็ได้มาทำการ craft ไม้แปรรูปนะครับ เพราะว่าไม้ไม่พอในการทำ pickaxe นะครับ ผมได้ทำการ craft มาแปดชิ้นนะครับ ก็หลังจาก craft pickaxe เสร็จผมก็ได้ไปขุดทางเหมืองต่อนะครับ ผมก็ได้ทำการขุดลงมานะครับ จนผมมองไม่เห็นทางเหมืองนะครับ คือ ก็ขอบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าตอนที่ผมอัดคลิปน่ะ ผมอยู่ตรงแดดนะครับ เพราะว่ามันอัดคลิปที่โรงเรียนนะครับ ตอนนั้นมันก็เป็นค่าว่างด้วยครับ ผมไม่รู้จะเล่นไง ผมก็เลยเล่นมอดนี้เนี่ย และผมก็ได้ทำการขึ้นมา craft trapdoor นะครับ เพื่อที่จะเอาไปปิดทางเหมืองนะครับ ระหว่างที่ผมกำลัง craft ของ ผมก็ได้เห็นสูตร craft เก้าอี้นะครับ แต่ผมก็ทำการ craft trapdoor ต่อนะครับ ก็หลังจาก craft trapdoor เสร็จแล้วนะครับ ผมก็ได้ทำการเอามาปิดตรงทางเหมืองนะครับ แล้วมันก็จะมีประโยชน์กับผมในอนาคตนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวก็รู้เองครับ ผมก็ได้ใช้เพื่อนในการไปขุดหินอีกแล้วนะครับ ส่วนผมก็ทำอะไรอยู่บ้านเนี่ย เช่นทางออกอะไรประมาณนี้ และผมก็ได้เห็นซอมบี้ดักหน้าบ้านสองตัวนะครับ ผมก็ได้จะเตรียมตัวว่าจะเอาไงดีกับซอมบี้พวกนี้ และผมก็ได้ทำการเดินมาขุดทางเหมืองเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ จนมันมืดนั่นแหละ ผมก็ได้ขุดจนทางเหมืองมองไม่เห็นนั่นแหละครับ เพราะว่าตอนนั้นมันเล่นกลางแดดอยู่แหละ ก็เลยทำให้มันไม่เห็น บวกกับจอโทรศัพท์ผมเป็นเส้นด้วยนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์ผมตกหรือโดนกระแทกเนี่ย ก็ได้ทำการขึ้นมานะครับ หลังจากผมขึ้นมานะครับ ผมก็ได้เจอซอมบี้ประมาณสองตัวอยู่หน้าประตูนะครับ มันเดินมาติดที่ประตูเลยอะ ผมก็ได้คุยกับเพื่อนว่าจะเอาไงต่อกับซอมบี้พวกนี้ดี จากที่คุยกันนาน ผมก็ตัดสินใจได้ว่าเรากำจัดซอมบี้พวกนั้นเลยดีกว่า ผมจึงทำการหยิบไม้เบสบอลและอาวุธต่างๆออกมาจากในกล่องเพื่อที่จะกำจัดซอมบี้หน้าบ้านนะครับ และอย่างแรกก็ทำเหมือนเดิมเลยครับ เพราะว่าเพื่อนผมติดเชื้อซอมบี้ก็ไม่มียารักษาก็เลยจำเป็นต้องฆ่ากันอย่างนี้ไปก่อน แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นนะครับ ใช่ครับ ผมติดเชื้อซอมบี้ครับ แล้วเราก็ลำบากกันอีกนานเลยอะ เราก็ต้องฆ่ากันเองงี้ครับ เพราะว่าไม่มียารักษา ผมก็ได้คิดแผนการที่ฉลาดออกมานะครับ ผมก็จะทำการอุดตัวเองและให้เพื่อนตีนะครับ เพื่อที่จะแบบไม่มีใครติดเชื้อนะครับ ผมก็ได้ทำการให้เพื่อนตีผมเพื่อที่จะหายติดเชื้อซอมบี้ครับ แล้วเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันอย่างที่บอกไปเมื่อกี้เกิดขึ้นนะครับ ใช่ครับ ผมไปเกิดตรงจุดเกิดแรกนะครับ ก็ตอนต้นคลิป อย่างที่ตอนต้นคลิปบอกอะ ผมไม่ได้กดปุ่มตรงด้านล่างอะ ก็ทำการรีบเข้าบ้านมาครับ แล้วก็ปิดประตูบ้านอย่างเร็วนะครับ ก็รีบมาเก็บซากศพของผมนะครับ การขุดไม้เพื่อที่จะเก็บของที่ผมตายตรงนี้ครับ แล้วผมก็ได้อุดกลับที่เดิมนะครับ โอเค อุดครับ ผมก็ได้ทำการเดินมาเอาของเก็บของในกล่องนิดหน่อยนะครับ ขอตัดไปตอนจัดการช่องเก็บของเสร็จเลยแล้วกันครับ แล้วผมก็ได้เดินมาเก็บของที่เพื่อนโยนมาให้นะครับ เพราะของบางส่วนได้เข้าตัวเพื่อนไปนะครับ ก็ได้ทำการเก็บไม้ stick กับบันไดนะครับ ก็เอาไม้ stick ออกมาเพื่ออะไรเนี่ย ก็ได้กระดูกมาด้วยนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้เก็บกระดูก แล้วก็ pickaxe ด้วยนะครับ ผมก็ได้ทำการขุด sandstone ตรงที่แบบรักษาซอมบี้นะครับ เพื่อความสวยงาม เพราะว่าจะเปลี่ยนเป็นไม้เนี่ย แล้วก็ทำให้ขุดง่ายด้วยผมได้ทำการมา save เตียงนะครับ กันเหนียวแบบตาครั้งที่แล้วนะครับ ผมก็ได้ลงมาเช็คเหมืองนะครับ ว่ามันมืดหรือไม่ จะได้ให้เพื่อนไปเอาหินให้นั่นนะครับ ก็พอลงไปปุ๊บก็มืดจริงๆนั่นนะครับ จริงๆในคลิปนี้มันพอเห็นใช่ไหมครับ แต่ในที่ผมเล่นจริงๆมันมองไม่เห็นนะครับ ได้คิดว่าจะเอาทางเฉินไว้ในดินนะครับ ตอนแรกผมคิดจะเอาทางฉุกเฉินไว้นี่ครับ แต่มันติดกับน้ำผมก็เลยไม่เอานะครับ เลยเอาทรายไปอุดที่เดิมนะครับ เพราะว่าไม่ใช้ทางนี้แล้ว แล้วก็ดูสิครับ เพื่อนผมโดนซอมบี้ตีตาย แล้วความวิบัติก็ได้เริ่มขึ้นนะครับ หลังจากที่ผมขึ้นมาผมได้เห็นซอมบี้ประมาณ สี่ถึงห้า ตัวนะครับ แล้วเพื่อนผมก็โดนซอมบี้กำจัดไปแล้วนะครับ ผมก็ได้สู้ซอมบี้จนติดเชื้อไปหลายรอบมากครับ ผมก็ตายไปหลายรอบมาก แล้วซอมบี้มันก็มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าถ้าหากเราติดเชื้อเราจะตายเป็นซอมบี้นะครับ แต่เราก็เกิดใหม่ได้นะครับ แล้วผมก็ตายไปอีกรอบหนึ่งครับ ผมก็ได้เกิดมาบนเตียงที่ผม save นะครับ แล้วผมก็ได้หันมาช่วยเพื่อนนะครับ หลังจากที่ผมเกิดมาผมได้ทำการไปเก็บกู้ซากศพของผมครับ แล้วก็มีซอมบี้จากไหนไม่รู้หล่นลงมา แล้วก็ตีผมนะครับ แล้วผมก็ได้ติดเชื้อ แล้วก็มีซอมบี้อีกตัวเข้ามาบ้าน แล้วผมก็ได้ใช้กระดูกตีซอมบี้ตัวแรกที่มันหล่นมาจากไหนไม่รู้ตายนะครับ และอีกตัวผมก็ได้สู้ด้วยกระดูกนะครับ หลังจากที่เพื่อนผมมานะครับ ผมก็ได้ต้อนซอมบี้นั้นไว้ได้นะครับ ผมจะตีด้วยกระดูกนะครับ ส่วนเพื่อนผมตีด้วยขวานนะครับ ก็ได้ทำการตีซอมบี้นะ แล้วเพื่อนก็เปลี่ยนอาวุธเป็น pickaxe จนมันตายนะครับ แล้วพวกเราก็รักษาการติดเชื้อแบบเดิมกันเลยนะครับ ก็คือพวกเราจะรักษากันด้วยมือนะครับ ก็คือการตีกันตายเนี่ย ผมก็ได้ตีเพื่อนก่อนคนแรก เพราะว่าเพื่อนติดเชื้อ ผมก็ได้ตีนานเพราะว่าผมใช้กระดูกนะครับ มันก็เลยเลือดลดช้านั่นแหละครับ ได้ทำการตีซอมบี้ตัวนั้นด้วยกระดูกอีกรอบนึงนะครับ เพื่อที่จะให้มันตาย แล้วผมก็ได้เกิดมานะครับ จริงๆ skin เพื่อนผมมันเล็กนะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยเห็นเพื่อนเท่าไหร่ครับ แต่จริงๆ hitbox มันเท่าเดิมไงครับ ก็ผมก็ได้ทำการตีซอมบี้นั้น แล้วเพื่อนก็ตีซอมบี้ตายแล้วครับ ผมก็ถึงคิวผมแล้วนะครับ ที่ต้องถึงเวลารักษา ผมก็ได้ตายไปแล้วครับ แล้วผมก็ได้ มอง งอบๆว่ามันเป็นกลางคืนแล้ว ก็ได้ทำการ นอนนะครับ แล้วผมก็ได้เรียกเพื่อนผมมานอนนะครับ แล้วเพื่อนก็ได้ซ่อมบ้านนะครับ ก็คือซ่อมตรงที่แบบใช้รักษาเนี่ย เพื่อความสวยงาม ตื่นมาพร้อมกับเช้าอันสดใสที่มีซอมบี้รุมล้อมบ้านเต็มเลยนะครับ ว่าพวกเราฮอตยังไง ก็แย่แล้ว ตอนเปิดคลิปยังตายเลย ผมก็ได้ทำการกู้ซากศพของผมนะครับ เพราะว่ามีของสำคัญอยู่ในนั้นเยอะเช่น pickaxe หรืออะไรประมาณนี้ ก็ได้ตัดสินใจอยู่นานว่าผมจะเอาทางฉุกเฉินไว้ไหนนะครับ ก็ผมก็ได้เปิดกล่องเพื่อดูอะไรสักอย่างเนี่ยครับ ผมก็ได้ทำการไปที่โต๊ะ craft เพื่อที่จะ craft ไม้แปรรูปนะครับ เพราะผมจะทำบันไดนะครับ แล้วก็บล็อกอีกนิดหน่อย ได้ craft บันไดมาหกอันนะครับ ก็ตัดไปตอน craft เสร็จแล้วกัน ก็ผมก็วางบันไดแล้วนะครับ แล้วผมก็ได้ทำการขุดไปบนหลังคา เพื่อที่จะชมบรรยากาศอันสดใสที่มีซอมบี้รุมล้อมบ้านนะครับ ในที่สุดพวกเราก็ได้เห็นแสงสว่างสักที แต่จริงๆเพื่อนผมมันเห็นไปหลายรอบแล้วล่ะ เพราะโดนใช้ไปตัดไม้ไงล่ะ ก็เลยเห็นแสงสว่าง ผมก็ได้ทำการหยิบ trapdoor ในกล่องนะครับ เพื่อที่จะเอาไปปิดตรงหลังคานะครับ เพื่อไม่ให้ซอมบี้หลุดรอดมายังในบ้านได้นะครับ เราก็จึงปิดด้วย trapdoor นะครับ แต่จริงๆมันรอดมาไม่ได้หรือเปล่านะ ผมก็ได้ทำการขึ้นมาชมบรรยากาศ หรือดูวิวเนี่ย ผมก็ได้ดูลาดราวว่าผมจะต่อไปทางไหนดีนะครับ เพราะว่ามีแต่ต้นไม้เนี่ย จะต่อสูงดีไหมหรือจะต่อแบบเท่าเดิมดี ก็ได้ตัดสินใจว่าจะใช้บล็อกเต็มหรือบล็อก slab ดี ก็ได้ตัดสินใจใช้ slab นะครับ เพราะว่ามันประหยัดกว่า บวกกับว่าผมขี้เกียจไปตัดไม้แล้วเพื่อนผมมันก็ไปขุดหินอยู่นะครับ ผมก็ได้ทำการ craft slab มาจำนวนหนึ่งนะครับ แล้วผมก็ได้ทำการเดินมาต่อทางบนบ้านนะครับ ตอนแรกจะต่อเป็นบล็อกเต็มแต่ก็เปลี่ยนใจเป็นบล็อก slab เนี่ย แล้วเพื่อนผมก็ได้แวะมาดูผมนิดหน่อยนะครับ ก็ได้ทำการต่อทางสูงไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าซอมกลัวซอมบี้จะแบบขึ้นมาได้นะครับ ตอนแรกคิดว่าซอมบี้แบบมันจะวิวัฒนาการได้แต่มันวิวัฒนาการได้หรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่าไม่เคยลองนะครับ ได้ทำการต่อทางไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงต้นไม้ต้นหนึ่ง แต่เอาจริงๆมันก็ไม่ถึงนะ เพราะว่าแบบผมหยุดอัดคลิปไปก่อน เพราะว่าตอนนั้นเครื่องร้อนนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้า บาย